<laughs> ในที่สุดวันนี้ฉันก็จะเอาสองตัวนี้ผสมรวมร่างกัน ดูซิว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะ โอ้โหตายแล้ว นี่กลายเป็นหนูท่อขึ้นมาทันทีเลยเหรอเนี่ย <laughs> ว่าแต่ตัวใหญ่ขนาดนี้ให้ไปเดินกลางวันแสกๆต้องมีคนเห็นคนเจอแน่ อย่างนี้ เอาไปใส่ไว้ในท่อข้างตึกด็อกเตอร์ของฉันดีกว่า <laughs> แล้วก็ประกาศว่า มีน้องหมาหาย เอาไปประกาศเป่าประกาศหน้าบ้านบันนี่ดีกว่า แล้วบันนี่ยิ่งเป็นพวกที่ชอบช่วยเหลือสังคมอยู่ด้วย ฉันว่าวิธีการนี้น่าจะจัดการบันนี่ได้ง่าย <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ ไปเลย เดินลงท่อเลยเจ้าหนูท่อ หนูท่อเดี๋ยวมันใหญ่ไปหน่อยนะเนี่ย <laughs> ประกาศประกาศน้องหมาหายในท่อน้องหมาหายในท่อใครที่ตามตัวน้องหมาเจอจะได้รับเงินรางวัล5,000 บาท <laughs> ประกาศประกาศน้องหมาหายในท่อเดี๋ยวขอวนกลับไปอีกรอบเผื่อไม่ได้ยินนะ ประกาศประกาศน้องหมาหายในท่อน้องหมาหายในท่อ โอ้โหตายแล้วบัดนี้ต้องไม่ได้ยินแน่เลยกดกริ่งด้วย น้องหมาหายในท่อใครหาเจอได้รางวัล5,000 บาท <laughs> เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว รีบขับรถไปก่อน โอ้ตาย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 เราล้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ ฮะ เสียงอะไรน่ะน้องหมาหายในท่อเหรอ เอ๊ะท่อน้องหมาหายในท่อ โอ้โห น้องหมาหายในท่อ ใครมาเคาะประตู น้องหมาหายในท่อ เอ๊ะ เสียงคุ้นๆแฮะ โอ้อย่าไปใส่ใจเลยน้องหมาหายในท่อได้รับเงิน5,000 บาท อุ้ยชายเกิลชวนไปเล่นที่กองขยะนี่เดี๋ยวขับรถไปหาดีกว่า
ปิดเทอมแล้วแบบนี้มันต้องหาอะไรทำแล้วน่ะฉันก็รู้สึกอยู่เฉยๆแล้วว้าวุ่นมันเบื่อมากเลยปิดเทอมแบบนี้ฉันก็อยากจะ หาอะไรทำน่ะ เพื่อนเพื่อนก็ปิดเหมือนกันว่าแต่เพื่อนๆทำอะไรกันบ้างนะปิดเทอมน่ะช่วยเสนอชายเกิลหน่อยสิปิดเทอมมันน่าเบื่อไม่ได้เจอเพื่อนน่ะทุกคนทุกคนอยากปิดเทอมกันหรือเปล่าแต่ว่าปิดเทอมมันก็ดีเหมือนกันนะปิดเทอมแล้วก็ไม่ต้องเรียนหนังสือ <laughs> ถือว่าเป็นการพักผ่อนแต่ว่าพักผ่อนแบบนี้มันก็ว่างจังเลยเอ๊ะหรือว่า มีใครไปเรียนพิเศษบ้างน่ะฉันก็ว่าโอ้ยมัน โอ้ ตกใจหมด โอ้ โอ้บันนี่เธอกำลังจะซ้อมแข่งรถหรือยังไงกัน
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ชายเกิลพอดีบันนี่กำลังคิดว่าบันนี่ได้รถวิบากมาหนึ่งคันแล้วบันนี่ลองดูว่าบันนี่จะแบบ กระโดดข้ามผ่านรั้วนี้ได้หรือเปล่าน่ะ
ว้าวเฮ้ยงั้นฉันมีอ่ะอุ้ย งั้นเธอ
ความท้าทายอันสูงสุดของบันนี่นี่
ฮะงั้นฉันมีเรื่องสนุกทำและดูเธอกระโดดข้ามฮะเอ๊ะ
เออ
เอ๋ เว้ยโอ้โอ้โอ้ปลิวไปสักไกลเลย
โอ้ เต็มกระดอนเลย ใช่ นี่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  ป๊าบ โอเค ได้ไหมชายเกิลว่าบันนี่จะกระโดดได้เปล่า
เออดูจากท่าทางแล้วฉันว่าได้ข้ามลงทะเลแน่เลยน่ะ
นี่ รถ แบบนี้น่าจะผ่านนะ โอ้โอเคมันรถวิบากเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อนโอเคโอเค พร้อมนะพร้อมนะ
เออพร้อมแล้วพร้อมแล้วมาเลยมาเลยฉันกำลังดูอยู่
ลองไหม โอเคไป
โอ้ อ้าว ผิดคาดแฮะ
อ้าว ติดอะไรเนี่ย
โอ้าฉันว่าล้อมันไอ้นี่นะ
ติดอะไรเนี่ย
มันต้องทำกว้างกว่านี้น่ะแบบฐานล้อมันไม่พอนะฉันว่าน่ะ
อืมไม่ผ่านไม่ผ่าน เดี๋ยวลอง เหรอลองแค่นี้ดูก่อนดิอืม
ว้าวไปแล่้ว
นี่แน <laughs>
เจ๋งแฮะ
เอออย่างเจ๋งเลย โอ้โฮเดี๋ยวบันนี่มาอีกรอบอืม
ฮ่ารถวิบากเธออย่างเจ๋งเลยน่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมนี่ๆบันนี่วนมาอีกรอบแล้ว
เอ๊ะฉันก็กำลังวิ่งกลับเข้าไปเมื่อตะกี้ฉันวิ่งตามเธอไปดูน่ะ เอาไปใหม่ไปใหม่เข้าไปเลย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 
โอเคๆอีกรอบอีกรอบอีกรอบ พร้อมนะ 1 2 3ไป
ว้าวบินบินบิน เออโอ้แต่
โอ้โฮเออ
ดูแล้วความปลอดภัยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ถ้าเธอขี่แบบนี้จริงๆคอน่าจะหักน่ะ
ไชเกิลจะลองดูบ้างไหม ลองดูบ้างไหมนี่
เอาเดี๋ยวฉันลองบ้างฉันลองบ้างเอ้า
แปลก
ปิดเทอม
แปลกมากบันนี่ยกรถได้ด้วย
เอ้าปิดเทอมแบบนี้มันก็มีอะไรสนุกสนุกแบบนี้ดีเหมือนกันแฮะ
ชายเกิลสู้ๆโอ้โฮโดนชนอีกแล้ว ชายเกิลขับรถเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เออ ฉันขอกลับรถก่อนแป๊บโอเค โอเค
โอเคขับรถเป็นเปล่า
เออไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่
ดูท่าจะขับไม่เป็น
โอเคชิเกิลกำลังจะพร้อมแล้ว เออเออ โอเคไปแล้วนะฉันก็จะเริ่มหนึ่งสองสาม โอ้โอ้ ข้ามได้แบบทุลักทุเลน่ะ
<laughs> เออโอ้ชายเกิลชายเกิลนี่ๆๆๆๆ
ยังไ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 ง
อุ๊ยในนี้มีน่าจะมีฮอจอดอยู่ด้วยลำหนึ่งนะเราขับฮอเล่นดีกว่าโอ้จริงด้วยจริงด้วยมาดูสิมีฮอลำหนึ่ง
โอ้
ชายเกิลว่าบันนี่จะขับฮอได้ไหมหือ
โอ้ฉันเห็นเธอขี่ฮอมาหลายรอบมันก็ต้องได้อยู่แล้วน่ะไหนไหนไหน
ชายเกิลจะขับฮอได้ อือ อือไม่รู้ฮอใครน่าสนุกแฮะ เปิดประตูเลย
เฮ้
เข็นฮอเข็นฮอ
ย
เข็นฮอออกไป
เอามามามา
นี่ชายเกิลเร็วขึ้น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 
โอ๊ปส์ ขึ้นแล้วจ้า
บันนี่จะขับได้ไหมเนี่ย
เออเออ ปีเอาไว้สละยานตั้งแต่เริ่ม
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เออเออชายเกิล ชายเกิลเอาฮอไปเก็บไว้ที่เดิมเอาไปเก็บไว้ที่เดิม
โอ้โอ้
เดี๋ยวเจ้าของก็ เดี๋ยวเจ้าของก็บ่นแน่เลย
ออกมาออกมาออกมาหอกใครก็ไม่รู้น่ะ
ไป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 
เอาฉันว่าเราออกจากพื้นที่นี้ดีกว่ารู้สึกเฮ้ยเหมือนมีความผิด
เอาเศษเหล็ก ใช่ๆๆเอาเศษเหล็กไปเก็บไว้ที่เดิม
จะ เร็วเร็ว
เร็วๆๆๆ
เร็วเร็วเร็ว
ปิดประตูเหมือนเดิม
โอ้โอ้ออกด้วยออกด้วยโอ้โอ้รู้สึกเหมือน
โอเค โอเคๆไปๆไปชายเกิลกลับบ้านดีกว่า
เป็นคนทำความผิด
เออโอ้โฮหมดเรื่องเล่นให้สนุกแล้วอุ๊ยใช่ชายเกิลตรงในท่อมีให้ไปสำรวจอยู่เขาบอกว่ามีน้องหมาหลงทางด้วยใครหาเจอจะได้รับรางวัล5,000 บาทแน่
โอ้หมาหลงเหรอ
ใช่หมาหลงไปเร็วไปสำรวจท่อกันดีกว่าหมาท่อหมาท่อ
เอาไปสิไปสิ เห็นบันนี่บอกว่าจะไปต้องไปเตรียมตัวอะไรน่ะแค่ลงไปเล่นในท่อเหมือนทุกทีเองทำไมจะต้องเตรียมตัวอะไรเยอะแยะนี่ชัยก็มาถึงก่อนเวลาเลยนะเนี่ย
โอ้ๆๆตายแล้ว
ตำแหน่งลงท่อตรงนี้
ๆโอ้ชายเกิลต้องรอนานแน่เลยน่ะโอ้วิ่ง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 สุดชีวิตวิ่งสุดชีวิตอื้อฮือ โอ้มาแล้ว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 โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษชายเกิลพอดีไปเตรียมกับข้าวกับปลาอาหารการกินมาเยอะแยะมากมาย
อ๋อฉันก็คิดว่าเธอเตรียมอุปกรณ์ลงท่อ ที่แท้ไปเตรียมของกินนี่เอง
อือฮึ นี่ๆๆชายเกิลขนมปังขนมปัง
อ้ำยำ
กิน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 
เหมือนเราจะอดอยากกันอีกหลายวันแน่ที่เธอเอามาให้กินเนี่ย
กิน เอามาเยอะเลยเอามาเยอะเลย แล้วก็บันนี่เอาไฟฉายมาด้วยนี่ไง
อ่า
ชึบๆแล้วก็บันนี่ก็เอา นี่อาวุธมาด้วยเผื่อไว้ก่อนได้ไหม
โอเค
ได้สิ
งั้นก็ลง
ลง ปึ๊บ หน่วยคอมมานโดบันนี่ลงมาแล้ว โอ้มีคนเหยียบหัว
เออ เออฉันเหยียบหัวเธออยู่ว้ายเด้งกลับ
นี่แน่เหยียบหัวบันนี่ใช่ไหม
เอ้ยโอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอ้ย
นี่แน่เหยียบหัวบันนี่ใช่ไหม ลงไม่ลง
โอ้ยติดติดติดลงมาแล้ว
ยังไม่ลง ยังไม่ลงเหรอหือ
เอ้า
เออ ยิงจนลูกกระสุนจะหมดแล้ว
โอ้ยเราจะตีกันเองในนี้ไม่ได้ว่าแต่เราต้องตามหาน้องหมาหายนี่
ใช่นะชายเกิลเธอนำได้ไหมน่ะ
เอะหมาหลงเหรอ
ถูกต้องหมาหลง
เอะ บันนี่เธอไม่ตามมาเหรอ
เดี๋ยวๆแป๊บชายเกิลขอเคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ เขวี้ยงระเบิดปั๊บ กด
โอ้ย
นี่ อันนี้เคลียร์พื้นที่แล้วไปๆ
โอ้ย
Go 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 let's go
ไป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  วันนี้เธอลอง
โอ้โฮมันมืดมากเลยเธออันเนี้ย
เคลียร์พื้นที่เพิ่มอีกสักหน่อยได้ไหม
ได้ๆๆเคลียร์พื้นที่ ฮึบ หลบ กด
บุ้ม
อืมเรียบร้อยบันนี่เคลียร์พื้นที่แล้ว Go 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 ทางไหนชายเกิล
ก็ตรงไปตรงไป เออเออ ฉันว่านะ เอ๋
ท่อนี้เหม็นมากเลยแฮะนี่ต้องต่อมาจากอุ๊ยๆเสียงหนู มันต้องต่อมาจากโถส้วมบ้านเธอแน่นอนเลยน่ะ
ฉันว่าเรามาผิดทางน่ะ
แล้วเราจะไปไหนกันน่ะ
เอ๋ ฉันว่าน้องหมาหายตำแหน่งที่แบบหมาจะหายทุกทีมันน่าจะอยู่ใกล้ๆท่อแดงน่ะเธอมาทางนี้มาทางนี้กลับมากลับมาโอ้ฉันได้ยินเสียงหนู
แล้วชายเกิลเธออยู่ไหนน่ะ
ฉันเดินกลับมาทางเดิมน่ะ
แล้วเธอไม่รอฉันหน่อยเหรอ
เอามาเร็วมาเร็ว
ชายเกิลมารับหน่อย ชายเกิลหาย
โอ้โอ้ฉันก็คิดว่าเธอตามฉันมาอยู่ เดินเดินเดิน นี่นี่นี่ตามมาเร็วตามมาเร็ว
โอ้ๆชายเกิลมาแล้วชายเกิลมาแล้วชายเกิลเธอต้องอยู่หลังฉันไว้นะในนี้มันอันตรายมากเธอไม่ถืออาวุธเนี่ยเธอ ถ้าเจออะไรมาเธอ จะมีอันเป็นไปฉันช่วยเธอไม่ได้นะ
เอาก็ไปสิไปสิ เออเออเออเธอนำเดี๋ยวฉันระวังหลังให้
ต้องไปทางไหนนะ ท่อแดงๆเหรอ
ใช่ฉันว่าน่าจะน้องหมาหายน่าจะอยู่ใกล้ทางท่อแดง แบบว่ามันเดินมาเอ๊ะเจอท่อแดงแล้วก็แบบว่าตกใจถอยหลังกลับ
อืม ชายเกิล นั่นมัน มีตาอะไรขาวๆตรงนั้นด้วยแฮะ
เอ๊ะ
เก็บพื้นที่เคลียร์พื้นที่
โอเคพื้นที่เร็ว
ฮึบ เก็บพื้นที่ ฮึบ
ย
เรียบูร้อยไงล่ะ
โอ้ฉันได้ยินเสียงหนูอีกแล้ว เราเคลียร์พื้นที่แล้ว
อุ๊ย ชายเกิลตามัน สายตามันขาวมากเลยน่ะ ใช่น้องหมาจริงเหรอตัวมันใหญ่ไปหน่อยนะ
มันน่าจะ แบบว่าเวลาเราส่องแสงสะท้อนเข้าไป เวลาน้องหมาหรือเวลา อะไรมันก็จะแบบตาแววน่ะในที่มืด
อุ๊ยเสียงหนูอีกแล้ว ใช่เหรอไหนเข้าไปใกล้ๆดูสิ
ว่าแต่น้องหมาที่เธอ
โอ้นี่มันหนูตัวโต
โอ้
เออเฮ้ยนั่นหนูตัวโต
เว้ย นี่มันหนูตัวโต เอ๊ะ
แต่ว่าร่างมันแปลกๆนะ
เอ๊ะหนูนี่มันดูสู้ผอมนะบันนี่
ชายเกิลไปดูใกล้ๆหน่อยสิ
อ๋อหน้าตามันคุ้นๆ เอ๊ะเย้ยโอ้ตกใจโอ้ย
โอ้มันเดินได้ด้วย
เอ๊ะมัน
เฮ้ยมันขี้กลัวแฮะชายเกิล
เอ๊ะมันอาจจะเป็นหนูท่อยักษ์ที่อดอยากแต่ว่าหน้าตามันคุ้นมากเลยนะเออ เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ๊ยตามๆๆๆๆ
เออ มันหันกลับมาทำฉันตกใจเออเออเออ
โอ้มันหันกลับมา ระวังระวัง
เออ เสียงหนูโอ้ยแสดงว่าเสียงหนูที่ได้ยินมันต้องเป็นเสียงเจ้านี้แน่ๆเลยน่ะ
ฉันว่ามันเป็นหนูขี้กลัว ใช่ๆฉันว่ามันต้องล่อเราแน่เลยน่ะ
โอ้แต่จะว่าไปฉันรู้สึกว่ามันคุ้นมากเลยเอามานี่ตามเร็ว
ตาม จะดีเหรอ ตามก็ได้
เออเผื่อบางทีมันอาจจะพาไปเจอน้องหมา
จะไปเจออะไรน่ะไม่รู้แฮะชายเกิล
เจอหมาไง
อ๋อเออใช่ๆชายเกิลนำสินำๆบันนี่กลัว
เอ๊ะ โอ้โอ้โอ้เอ้ยเฮ้ยฉันว่าต้องใช้แน่ๆมันพาไปเจอน้องหมาน่ะเอ๊ะ
มันจะใช่จริงเหรอชายเกิล
สุด โอ้บันนี่เราถูกพามาทางตัน
เราถูกล่อใน ท่อนี้จบเลยนะ
เออหรือว่า
โอ๊ยนี่มันเป็นท่อทางขึ้นข้างบน
น้องหมาอยู่ในท่อ ใช่ใช่ใช่
โอ้ใช่บันนี่ขึ้นเลยนะ อึ๊บ
เออเออ
อึ๊บโอ้บันนี่ขึ้นได้แฮะ อุ๊ยตอนนี้เราออกมาตรงไหนไม่รู้นะชายเกิล
เออฉันกำลังขึ้นไป เว้ยเธอปิดทำไมเออตกใจหมดเลย
มันปิดเองบันนี่ไม่ได้ปิด
อุ๊ปส์
เจอหมาด้วย ไม่น่าใช่นะ
เอ
อยู่ๆเราก็มาโผล่ตรงนี้ฉันว่าลงไปอีกทีแล้วกัน ว้า
โอ้บา ย เออไปดิเธอ ออกไปจากจุดตรงนี้ดีกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ฉันโดนหนูไหนนี่กัดหรือเปล่านะเมื่อตะกี้น่ะโอ้โอ้โอ้บันนี่ไรซึ่งเสียงตอบรับอุ้ยโอ้โอ้ ให้ตายเถอะ โอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนี ลอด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 ว้ายโอ้ตายแล้ว ตายคาท่อ ไม่น่าลงไปเล่นในที่อันตรายเลย